มาแล้วค่ะ เอามาอีก เอาเสียงมาอีกค่ะ เสียงมาอีก เสียงมาอีก ว้าว อุ้ยหล่อเนาะ หล่อเนาะ หล่อไหมคะ หล่อไหมคะ โอ้โห ถูกใจมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณ สวัสดีคุณเข้มอีกรอบอ่ะเดี๋ยวให้คุณเข้มทักทายแฟนคลับนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะฮะ ขอเสียงดังๆหน่อยเลย อันนี้เรามาที่ถิ่นเราสามารถพูดภาษาถิ่นได้เลยไหมฮะ
จัดไปเลยค่ะ
ฮะ
จัดไปเลยค่ะ
<laughs> น่ารักดีกว่า ข้างล่างถ้าเห็นไม่ชัดลงมาได้นะฮะ
เรียกเรียกขนาดนี้ไม่ลงมาได้ยังไงจ๊ะ
อ๋อ บอกไม่ผมบอกว่าข้างล่างถ้าเห็นไม่ชัดอันนู้นข้างบนเราอยู่ข้างล่าง
อ่า เอาละ
<laughs> ไม่
โอ้ เอ็ม ซี ไม่ทัน
นึกว่าตัวเองอยู่ชั้นสาม
เออไออย่างนี้
อืม ฮะ
คุณเข้มนี่ก็เป็นคนอีสานเหมือนกันนะคะ
ครับผม
มาถึงถิ่นทั้งทีอ่ะเดี๋ยวทักทายเป็นภาษาอีสานนิดนึงนะคะ
ฮะ ฮะ เอาคำว่าอะไรดีฮะ
อ่าอยากได้คำว่าอะไรล่ะคะ อะไรนะคะ
อื ม
เอ้ย
<laughs> ที
อันนั้น
ทีดื้อขนาดเนาะ เอ้ย มาไก่ป่านนี้ยังให้เขามานั่นบ่
เอ้ย
ลงมาเจอกันได้นะฮะข้างบน ครับ ครับผมแม่ ผู้บ่าวเข้ม
ผู้บ่าวเข้ม ป้า คุณแม่เป็นแฟนคลับอีหลีนะคะนี่
แม่ แม่เคยเบิ่งละครผมบ่ ทุกเรื่องมาครับ
คุณแม่รู้หมดเลยเหรอคะเรื่องล่าสุดที่ผ่านพ้นมาเรื่องอะไรคะคุณแม่ อะไรนะคะ
<laughs> โซ่วาลี
โซวาลี
ไม่จริงๆแล้วเรียกว่าโซ่เวรีนะฮะ ครับผม
อ่ะ
เออมีมุกเล็กน้อย
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับละครที่ผ่านพ้นมาค่ะ
นะ ดีมากๆครับ ดีมากๆต้องขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับและติดตามตั้งแต่ละครออนจนถึงทุกวันนี้ฮะ
อ่า ค่ะ จนเป็นตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นกระแสที่แบบว่าเขาบอกว่าตอนนี้
ดีใจมาก ครับ
มีสาวสวยอีกหนึ่งท่านที่มีคนฝากมาถามว่าจริงๆแล้วเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงกันแน่
ครับ ฮะ
จะตอบว่ายังไงดีล่ะคะ
ครับผม คู่จิ้นนะฮะคู่จิ้นนะฮะ
อ่าแต่ว่าอนาคตอาจจะเป็นคู่จริงๆก็ได้นะคะ